ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
ไม่ยังอีกเลยเดี๋ยวนี้
จะขุดหลุมเฮ็ดหยัง
เฮ้ย เข้าห้องน้ำบ่เขาโดนโพด
เอาขุดเฮ็ดหยังสั่น
กูลุมขี้แล้วเนาะ
ขุดหลุมขี้
แม่
เอาเจ้าบ่อายคนติ
อายแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่นเดี๋ยว
บ่ไหวเว้ย
เอานี่ทิชชู่กับไม้แกล้งเลือกเอาเอาไหน
ทิชชู่ก็ไม่แกล้ง
แมน
มันบ่คิดสิห้ามกูแล้วบ่ได้นี่
หาไม่ยังเนาะคนขี่ไหม
โอ้ยห้ามเอ้ยถึงว่าสิห้ามไหม
วิทย์วิทย์ เอากาแฟ
ไม่ยังไงล่ะ
กาแฟกาแฟ
อ้าวกินกาแฟแล้วเป็นยังคือมันเจ็บตาตาวะ
เอาคือว่าจังสั่นกาแฟกับช่องธรรมดาเด้อล่ะ
ต้องว่ามันเจ็บตายังวะ
จะกินจังไดมันจังเจ็บตา
นี่แหละกินสิล่ะ
โอ้หูแล้ว
ฮะ
จะเอาซอสออกเบิ่งดู
แม่นบ่
แม่นอ่ะ กินไหมเบิ่งดูเจ็บบ่
อู้ บ่เจ็บว่ะตัวคือหูว่ะ ป๊าด
คนโง่ปานนี้ยังมีอยู่เนาะ งึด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  จังแม่นซัวคัก